นี่ พี่การแกพาเดินฮะพาเดินพาเดินดูตะเสาะเสาะเสา เสาะเสานะดูดูดู ดู ปลูกเองบ่นเองครับผม
ปลูกเองบ่นเอง
นี่ นี่ เออ
ปลูกเองบ่นเองค่ะ
ไหนกี่บ้านมาเพลย์ตะบัดไห้
บ้านนี่
เองนี่
คือมันเราไม่มีเวลาได้ใส่ปุ๋ยดู
นี่ นี่อันนี้เนี่ย
ใช่นั่นแหละ ดูมันก็เลยแบบ
อืม
กระเต็ดกระตดนะ <laughs> ดูนี่ดูนี่จนไอ้นั่นแล้วนี่
ก็คือปลูกแบบ ใช้มูลวัวมา มาเป็นปุ๋ยนู่นๆอาตุ้ม
มันมันเป็นสีอย่างนี้หรือเปล่าหนูก็ไม่รู้
อืม
เนี่ยไม่ได้รองไม่ได้อะไรนะ
ก็คือ สุกก็เอาไปทำของหวาน ถ้าดิบก็เอาไปตำเหมือนส้มตำ
ก็หนูหนูยังไม่เคยทำ
สับสับตำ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 
ใครเคยกิน
อร่อยอร่อยอร่อยสิ
โอ้
อือ
ใครเคยกินดูดู
เนี่ยอันนี้สุกแล้วมั้งเนี่ย
หลุดแล้วนี่ดู
อืม นี่โอ
โอ้ยก้ระเต็ดกระตดมากเลย
ย อ่านี่ต้อง นี่แล้วนี่เนี่ยสุกแล้วนี่
สุกแล้วใช่ไหม
ใช่นี่พวกนี้สุกแล้วค่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่าขนาดไหนสุกหรอกเด้อ
นี่เลยเอาเลย
ดูว่าจนตูดมันไอ้นี่แล้วเนี่ย
อืม
ตูดมันเปื่อย
นี่ตุ่มเฮยนี่
เออ
อันนี้เก็บได้แล้วค่ะแต่ไว้ก่อนนี้เปื่อยค่ะเนี่ยอันนี้ก็เก็บได้แล้ว
บอก
อืม
ไม่อบเลยค่ะ หอมใช่ไหม
นี่ นี่คุณผู้ชม
กระเต็ดกระตด
นี่ผลผลิตที่เขาได้ จากการไม่ไม่ใส่เคมี
แต่นี่ปลอดสารมาก
สารเคมีนู้ดูคุณผู้ชม
หรือเปล่า
นี่กินเนี่ยดำกินมันบ้านไปเฮ้ยเนาะตัวไอ้ตุ้มเนาะ เออเนาะ แน่มือ นี่ขณะนี้คุณเก็บได้แล้วนะคุณต้องไว้ก่อนนี้เปื่อยแล้ว เออ
เกิน
เนี่ยดู
อ๋อ อยู่
ก็คือ หอมมากคุณผู้ชมหอมจริงๆ เนี่ย ก็เอาไปทำเป็นใส่กะทิ อ่า ของหวานได้เลยค่ะเนี่ยประมาณเนี้ยกินได้แล้ว แล้วคุณจะไว้ให้เปื่อยคาต้นไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่ได้ค่ะแค่นี้เขากินแล้วค่ะเนี่ยสุกหมดแล้วเนี่ย เออรองพงยิงโนยังน้ำปรับประบวนหน่อยไป อะไรแต่โนมือกูอย่างนายอย่าเออไม่ได้นะรองพงอ่ะ เออนี่
ชุดชุดนี้ขอมอบให้
เออ
ให้ดีเจหนุ่มเลยค่ะ
อืม อืมนี่
<laughs> มามาเยี่ยมมาชมได้เป็นของฝากเห็นไหมมีของฝากแล้ว
น้ามัน มาได้บ่มาอย่าตุ่มมัน
มาให้หมดเลยมีไหม
นู่นนู่นนู่น อันนู้นเก็บได้แล้ว เก็บได้แล้ว นี่ ตู้โอ้ยโอ้ยเพล นี่เก็บมันไปนะมันน้องเอ้ยนี่ มันโมไปเนอะนี่ เออ ก็คือ ก็คือแตงแตงกวาแตงแตงไทยอ่ะนะนะ แตงไทยก็ปลูกแบบ อ่าไร้สารคุณผู้ชมเนี่ยก็ปลูกไร้สาร
<laughs> ใจสารเกิน
ดำเสน่ห์กระดำอันนี้บะสรอยลวกด้วยนี่สรอยไม่สรอยตายแล้วเนี่ย
เนี่ยเพิ่งเพิ่งตัดตัดไอ้นั่นออกตัดยอดว่าไม่มีไม่มีเวลา
อืม ครับ
จริงๆแต่ก็พยายาม
นี่
พยายามมีเวลาอยู่ค่ะ
นี่ นี่ เขาแค่นี้เขาเก็บแล้วถ้าปล่อยกันนี้ก็เปื่อยแล้วโอ้นี่ถ้าไม่พาเดินมาดูนี่ไม่ได้
ไม่ได้เลย
คุณผู้ชม ไม่ได้เก็บนะเขาก็คงจะปล่อยอยู่อย่างนั้นนะ หอมมาก หอมมากเลยนี่จะไว้ให้เจ้าของเขากินด้วยเออนี่เป็นของฝากด้วย
ของฝากของฝากเลยค่ะ
ก็คือเอาไปใส่กะทิ
โอ้แค่น้ำตาลก็อร่อยแล้วมั้งเนี่ย
น้ำกะทิ ใส่น้ำตาลใส่กะทิ
เดี๋ยวหนูหา หา
สุดยอดมากนี่ ของฝากจากคุณค่า สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับเนี่ย
จะเอามะม่วงให้ด้วย
อืม
มะม่วงที่เก็บมาบ่มไว้
มีมะม่วงด้วยเหรอ
เนี่ยมะม่วงต้นนี้แหละ
โอ้สุดยอดมาก
เพิ่งเก็บใส่ถุง
นี่ฮะ
มาบ่มแล้วแบ่งขายหมด
อยู่ที่ตะแบงฟาร์มคุณผู้ชม
อันนี้เป็น
เจ้าของปลูกไว้จนลืมว่า ตัวเองปลูกเอาไว้เฮ้ยนี่